สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายเฮาสุภูสุคนครับผมนนท์ พลเยี่ยมครับมื้อนี้ พาพี่น้องมาเบิงอย่าตกใจครับ เพราะว่า หมองนี้บ่แม่นจังหวัดจันทบุรีครับหมองนี้คือจังหวัดร้อยเอ็ดครับอำเภอโพนทองครับพี่น้อง นี่พอแล้ว อำเภอโพนทองบ้านผมครับปลูกทุเรียนก็ได้ อาจสิบ่สู้ทุเรียนเขาภูเขาไฟครับ อาจสิบ่สู้ทุเรียนจันทน์แต่ว่า อยู่นี่ก็สุดยอดคือกันครับ ฝากพี่น้องไว้พี่น้อง ทางจังหวัดอื่นแฟนคลับของผมก็ถ้าอยากมาเบิงตอนนี้บ่ได้มีแต่ทุเรียนครับที่อยู่โพนทองปลูกได้แล้ว เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งว่ามีหยังแหน่ นี่ มีฮอดบักเงาะครับ นี่มีบักเงาะ บักเงาะนี่อยู่ประมาณจัก แปดสิบต้นครับ คาดว่ามีอยู่สองสวน อืมแปดสิบอีหลี สวนนี้สี่สิบเนาะสวนนั้นก็สามสิบกว่าก็สี่สิบกว่ากับสามสิบกว่าก็สิแปดสิบนี่ล่ะจังไดฝากพี่น้องไว้ครับ มามาเบิ่งทางพี่ได้ หลายอย่างครับว่าสิเป็นบักเงาะบักทุเรียนแล้วก็ บักเงาะบักทุเรียน
มาก
บักอิหยังอีกฮะบักหยังก็ บักลำไยก็มี ลูกน้อยๆครับ แต่ว่าสิบอกพี่น้องว่า มันกรอบ
เขาเจ้าไม่ใส่ใส่ยาไม่ใส่ยา
อืม แล้วช่วงนี้เพิ่นมีโปรโมชั่นพิเศษครับถ้าเรามาเอาอยู่สวน หรือว่าเรามาเก็บอยู่สวน เพิ่นมีแบบบริการ ให้ย่างเก็บเอาอยู่ในสวนได้เลยครับ ราคาก็บ่ได้ลื่นจากท้องตลาดแค่
สามโลร้อย
โลละสามสิบห้าครับสามโลร้อยแต่ว่าก่อนสิ ก่อนสิเอา บอกพี่น้องว่าก่อนสิเอาออกไปให้เพิ่นสั่งกิโลก็ตอนนี้ก็ผมกินไปแล้วประมาณสี่โลครับอยู่ในนี่ผู้เดียว เบิ่งแต่ท้องเนี่ย อืม กินไปแล้วสี่โลครับอิ่มแล้วผู้เดียวสี่โลครับก่อนสิเอาไปให้เพิ่นสั่งอีกนะพี่น้องเด้อฝากไว้ครับสวนเงาะยายเหลืองครับอยู่บ้านราชดำเนินครับ
ศักดิ์สยาม
อืมหรือว่าสวนศักดิ์สยามครับถ้ามา บางผู้บางคนในบ้านถามในบ้านเขาเจ้าอาจสิบ่ฮู้ ถามว่าสวนแม่ยายเหลืองอยู่ไสก็ได้ครับเขาเจ้าฮู้หมดแถวนี้บ้านราชดำเนินครับตำบลคำนาดีอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดครับฝากพี่น้องไว้เด้อกับสวนทุเรียน ศักดิ์สยามครับพร้อมทั้งบักเงาะพร้อมฝากพี่น้องไว้มาเบิ่งครับ อาณาจักรเพิ่นบักหลายหนึงจังใดก็ให้พี่น้องมาเบิ่ง อืมบักเงาะสุดยอดครับไปแล้วครับมื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้สวัสดีครับ